จะมีเหมือนกับว่าคุณแม่เขาจะเป็นมะเร็งมา หลายเป็น10 ปีแล้วครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมาเรื่อยๆครับผมก็ ยังหัวเราะอะไรทานอาหารได้ปกติครับผมแต่ว่าเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าผลชันสูตรแบบละเอียดเนี่ยยังไม่ออกครับผมแต่ว่าเหมือนเอาง่ายๆคือเหมือน วันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการ <coughs> ไอแล้วมีอาเจียนแล้วมีเลือดปน ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลย พาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วเหมือนกับ สัญญาณชีพจรก็หายไปก็เหมือนปั๊ม แล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณ นั่นแหละฮะแล้วสุดท้ายเหมือนชีพจร ไม่เต้น เกิน30นาทีคุณหมอก็เลยบอกว่า เนี่ยมัน ก็คือต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันเนี้ยคุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่า วันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนมัน จริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูแลแล้วกันครับเนี่ยหมายถึงว่าแบบพอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทำสิ่งนี้ให้มันทะลุมันไม่ใช่ตรงไหนเอาให้มันเสร็จสำเร็จก่อน
กำลังใจเยอะมากเลย
โอ้
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญกันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็ มันก็เลยทำให้มันราบรื่นกว่าที่คิดเยอะเลยครับทุกๆอย่างมันก็ มีผลลัพธ์ออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วครับว่าคุณแม่ ดูแล take care ทุกคนดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กำลังใจทุกคนที่มอบให้ตอนที่มางานหรือว่าพวงหรีดต่างๆที่บางทีเราไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเรารู้จักกับบุคคลเหล่านี้ด้วยหรอหรือว่าทุกๆคนที่มาร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ว่าก็ เราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ appreciate มากๆครับมันก็เป็น วันเกิดแรกเนาะที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบ ยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ ยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยว 14 มิถุนาวันเกิดเดี๋ยววันเกิดคุณแม่ก็ยังเดี๋ยวคุยกับทางที่บ้านอีกทีว่าจะทำอะไรครับใช่
หลังจากนั้นพี่นนท์ตั้งใจจะนำอัฐิคุณแม่ไป พอใจ มีแผนไว้
อ๋อครับจริงๆจริงๆมันแล้วแต่ความเชื่อคนอะเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่า ส่วนตัวครอบครัวผมแล้วกันจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อย แล้วปล่อยเลยครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของแบบ กลัวดูแลหมายถึงว่าคือเราอะดูแลดีอยู่แล้วแต่แบบบางทีเก็บไว้นานๆมีลูกมีหลานบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะ คุณแม่จะไม่ได้ ไปเกิดสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือทางครอบครัวผมความ ข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่น่าเก็บไว้ครับผม